ชื่อร้าน Sea Mountain ก็ ก่อนออกเดินทาง2 วัน เราเช็คอุปกรณ์ก่อนทริปนี้ก็ ไม่เหมือนทริปเดิมๆที่ผ่านมานะฮะ เพราะว่าไม่ได้จองที่พักไม่ได้วางแผนอะไรเลย กะว่า ค่ำไหนนอนนั่น ส่วนที่เที่ยวก็ แล้วแต่ ตามสถานการณ์ ดูว่าแต่ละวัน วางแผนกันไปว่าจะไปเที่ยวไหนแค่นั้นเอง วางแค่กรอบไปว่าจะไปจังหวัดไหน แต่ที่เที่ยวที่พักก็ ไปด้นเอาหน้างานนะ โอเคเต็นท์ผ่าน โอเคยังได้อยู่ โอเคแก๊ส ขาดไม่ได้ อันนี้ผ้าปูรองเต็นท์ ครบ ที่สูบลม แล้วก็ นอน อันนี้ก็จะพิเศษนิดนึงเพราะว่า กลัวลูกๆจะลำบาก ไม่ต้องมีอุปกรณ์การนอนที่เพิ่มความสบายขึ้นมาเพิ่มเติมนิดหน่อย โอเค ก็ น่าจะ อยู่ได้ครบ1 อาทิตย์ กินรองท้องแล้วก่อน เดี๋ยวอีกประมาณ3 ชั่วโมงก็จะถึงที่หมายแล้ว วันนี้ก็ตั้งเป้าว่านอน ที่ บ้านมุงเนินมะปรางนะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ ว่าจะไปไหนกัน โอเคเด็กๆพร้อมไหม พร้อมไหมครับ ไม่พร้อม ไม่พร้อมกลับบ้านไหม โอเคกลับบ้านไป
อีก500 เมตรเลี้ยวขวา
จอดแล้ว
เลี้ยวขวา
ไหนอะ
มือทางเข้าอีกทางหนึ่ง เนี่ย
ไหนอะ
ตรงไปเรื่อยๆเลย
อีก300 เมตรเลี้ยวขวา
300 เมตรเลี้ยวขวาลองดูสิเผื่อ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือ
เข้าตรงนี้ทีนะ
เราต้องวน
ใช่
แฟนไปไหนนะ โอ้หยิบแก้วไปเหรอ ถึงแล้วลูก
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เดี๋ยวเอาแค่เสื้อผ้าที่เราจะใช้นอนวันนี้พอ
กางเต็นท์
ต้องเอาเยอะ ต้องเข้าสู่สถานที่
เขาห้ามซื้อเบียร์มากิน ต้องซื้อของเขา ถามเขาดูซิอ่านตรงไหนได้ เนี่ยทางออกเนี่ยถูกต้องเลย
ทางเข้าก็ต้องอย่างนี้
ไหนทางเข้าแบบไหน อย่าให้มันบาดไข่แล้วกัน นะ
อรุเจาะ
โอเคนะฮะก็ วันนี้เราก็มาแคมปิ้งกันที่ แคมป์หมาบ้าใจดีนะฮะ พอดีพี่ก็ใจดีนะ ที่มันเต็มอ่ะ เขาก็อนุญาตให้ เรา มาแคมป์ได้อีก หนึ่งครอบครัวนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ตอนประมาณสัก3 โมง เพิ่งกางเต็นท์เสร็จก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศ เดี๋ยวก็ว่าจะออกไปสำรวจรอบๆหมู่บ้าน แล้วก็หาอะไรกินนะฮะ ตัวอะไรอ่ะ เป็นไงที่นอนสบายไหม เอาไปนำพ่อไป รอด้วยสิครับ โหเดินไม่รอเลย นั่งยังชิงช้า สวยมาก เสียดายนะเรามาตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้ว ถ้ามาตอนหน้าฝนตรงนี้ มันก็จะมีข้าวอ่ะ ชอบไหมครับ
อ่าฮะ ร้อน
ร้อนเหรอ ตอนเช้าน่าจะสวยอ่ะ
หนาว
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะ
ทุ่งนา
เป็นทุ่งนาโล่งๆ แล้วก็มีภูเขาหินปูน นะครับ
หนูลงไปแบบนี้ได้ปะ
ระวังกระโดดแล้วพลิกล่ะเดินตามทางนี่แหละ ไปที่ จุดเช็คอิน บ้านมุ้งแคมป์เป็นป้ายชื่อ ตอนเช้าจะมาตักบาตรกับพ่อไหม ไม่อ่ะ
จะนอน
จะนอนเลยอ่ะ ใส่บาตรหน่อยสิ
เกีย
อุ้ยระวังลูก อ้าวเดี๋ยวถ่ายรูปแชะหน่อย อากาศดีครับ ตอนนี้แดดก็ร่มลงหน่อยหนึ่ง เป็นลานกลางเต็นท์ที่วิวข้างหลังเนี่ยเป็น ภูเขาหินปูน มีลุงอยู่ โคตรพันธุ์อะไรครับ
ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์นะครับ
อ๋อคนกินไม่ได้
ครับ ได้อยู่แต่ว่ามันไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อ
แป้งครับ
แต่ต้นมันงามนะ
ครับ
แล้วถ้าเราอยู่ตรงนี้เราจะเห็นค้างคาวบินไหมครับ
เห็นแต่ว่ามันไกลครับ
ต้องขับรถไปอีกหน่อยนึงนะ
ต้องไปดูในหมู่บ้านตรงจุดชมค้างคาว
อ๋อมันจะออกมาประมาณกี่โมงอะฮะ
ตอนนี้ออกประมาณ 5:30อะครับ
5:30
ครับ
แล้วมันออกทีหนึ่งมันใช้เวลานานไหมให้คนไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ก็ จริงๆก็เกือบชั่วโมงอะครับประมาณ40 นาที
อ๋อ
แต่พอท้ายๆไปท้ายๆฝูงก็จะบาง ออก เยอะครับออกใช้เวลาเกือบชั่วโมงนั่นแหละ
งั้น5:30นี่ควรจะไปถึงแล้วเนาะ
ครับผม ตรงนี้
โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะได้รีบขับรถไปก่อน
นอนพักที่นี่ใช่ไหมครับ
พักที่นี่ฮะ
ครับ ก็ตรงนั้นนะครับตรงจุดชมค้างคาวไว้ตรงในหมู่บ้านนั่นแหละครับ
ในหมู่บ้าน
ครับ
ครับ
แต่ ถ้าโชคดี มันก็จะมาเป็นบางฝูงแต่ว่ามันจะไม่เป็น สายยาว ช่วงนี้นะจะมาผ่านแถวเนี้ย
อ๋อแล้วช่วงไหนนี่ว่ามันเยอะๆอะ
ก็มันก็เยอะทุกฤดูอะครับแต่ว่าที่ว่าเยอะเนี่ยเขาไม่ได้ผ่านที่นี่
อ๋อ
เยอะเขาจะผ่านในหมู่บ้าน แต่เขาจะกระเด็นกระเด็นมาเป็นฝูงเล็กๆไม่มากเท่าไหร่
ครับ โอเคขอบคุณครับ ไปสัมภาษณ์คุณลุงละ คุณลุงก็บอกว่า ค้างคาวจะออกมาประมาณสัก 5:30ก็ใช้เวลาประมาณ40 นาที ให้ ไปดูที่จุดชมค้างคาวในหมู่บ้าน เดี๋ยวเราก็ต้อง รีบออกละ ก็ มาเลือกร้านอาหารนะฮะ ชื่อร้าน Sea Mountain ก็ตกแต่ง สะอาดนะฮะ โทนสีขาว ข้างในก็ขายพวกเครื่องดื่ม แล้วก็อาหารหลายชนิดนะครับ อันนี้ต้มกระดูกหมู ผัดผักรวมกุ้ง กินเลย บรรยากาศ ไร่ข้าวโพด
ยำกับหมูสับ
อร่อยไหม
ลองกินผัก
เห็ดไม่อร่อย
กินเยอะๆเลยผัก
เนี่ยอันนี้ถั่ว
ผักต้องกินเยอะ
ไม่เอาไม่ชอบ
ถั่วอร่อย ลองชิม
ๆนี่ผมอยู่ในหมู่บ้าน ใจกลางบ้านมุงนะฮะ
ขวดนะ
แล้วแต่
เอาขวดเดียว
เอาเป็นขวดก็ได้
ไหนคะ
อาหารปลาหน่อยครับ
10 บาทค่ะ
10 บาทครับ อาหารปลา
ฮะเอากี่ขวดคะ
เอา2 ขวดฮะ
ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นอะไรอะฮะ
ทานค่ะ
<laughs> ผมนึกว่าอาหารปลาด้วย
ทานค่ะ
ไหม
เฮ้ย น่ารักดี
เร
ใหญ่มากใหญ่มาก เป็นไงวันนี้โอเคไหม เหนื่อยไหม
ชอบแมว
ชอบแมว แมวนี่มันก็คุ้นดีจัง <laughs> กลับไปไม่มีอะไรกินแล้วนะ
โห
มันมีแต่ขนมแล้วนะ
เซเว่น
เซเว่นที่นี่ไม่มี ก็จะมีก็ในแคมป์เขาก็มีขายเป็น น่าจะมีขายขนมขบเคี้ยวบ้าง
มีเยลลี่ไม่มีลูกอม
พ่อทำเสียงเองเมียว โอ้โห เมียว เขาไม่กล้าเดินข้ามไป
ไม่ตา
เดี๋ยวพ่อไปด้วย รอพ่อด้วยนะ พ่อไม่กล้าเดินไปอ่ะ ต้องตามรอยหนูอ่ะ
พ่อระวังนะมันมีตะปู
ฮะ
ตะปู
มีตะปูเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคเฟรมเก่งว่ะ เป็นไงเฟรม อืม ชัดเลยคราวนี้ โอ้แม่เขาไลฟ์สดเลยนั่นน่ะ ไลฟ์สดเลย
มาจะไม่แรง
วันนี้ชัดอ่ะ
โห เป็นรูปหัวใจด้วย
โอ้ มันเตรียมอ่ะ <laughs> มันเห็นคนตรงไหนมันจะบินมาตรงนั้นนะ โอ้โห
แล้วบินไปไหนต่อ
นะ
แล้วบินไปไหนต่อ
ล่าเหยื่อ
ชอบ